อ่ะ ไหนบอกเฮียไหมว่าเป็นยังไง ใครทำหนู แล้วแกน ไหนบอกเฮียเลยดิ เป็นอะไร ฮะ ต้องมานอนกับเฮียเนี่ยไหนบอกหน่อยว่าเป็นอะไร เนี่ยตอนนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วบอกเลย เดี๋ยวเฮียไปจัดการให้ ใครทำหนู ไหนบอกเฮียก่อนเลยมาว่าใครทำหนู ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเลย ไม่ร้องมาคุยกันก่อน หันมาคุยกันก่อนแกน ใครทำหนู อ่ะ เอ้าทำไมหนูไม่คุยอ่ะ หนูจะไปทำหน้าเนี่ย อ๋อ อ๋อ ใครทำหนู อ๋อ เนี่ย ร้องใหญ่ใครทำหนู บอกเฮียใครทำหนู แต่เฮียเอาคืนให้ โอเคป่ะ จบนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องซบเดี๋ยวเฮียเอาคืนเลย อย่าให้รู้นะใครทำแกน เจอกันชัวร์รู้ เดี๋ยวรู้แน่ ตอนนี้ท็อปปิ่นเกล้าไม่ใช่ท็อปบางบ่อเจอชัวร์ จริงไหมเจอชัวร์นะ โอเค เดี๋ยวเฮียเอาคืนให้ รู้เรื่องไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจโอเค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  เดี๋ยวเฮียเอาคืนให้ เฮียเข้าใจเฮียเข้าใจ เฮียเข้าใจหนูจ้ะจ้ะ